ครับงั้นผม wrap up ตัวเลขส่งออกทั้งหมดให้นิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ บ้านเรานะครับก็ได้มีการรายงานตัวเลขส่งออก นะครับซึ่งก็ต้องถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับบวกออกมาประมาณ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ต้องถือว่าสูงกว่าที่คาดการไว้เล็กน้อยนะครับคาดการไว้ประมาณ เจ็ดจุดสี่ และในขณะเดียวกันเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดจุดสอง นะครับรอบนี้ก็ออกมา แปดจุดเจ็ด นะครับซึ่งถ้าเราไม่นับพวกเกี่ยวข้องกับทองคำ นะครับแล้วก็พวกน้ำมันนะครับแล้วก็พวกอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยนะครับเราก็จะโตนะครับประมาณ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับในเชิงของ year on year เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าที่ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ภาพรวมนะครับก็ปิดแบบสวยๆไปนะครับส่งออกทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ ที่บริเวณประมาณ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับตามชาร์ตที่เราโชว์ไว้ โดยถ้าเราลงรายละเอียดมาดูในไส้ในเนี่ยนะครับก็ต้องพบว่าตัวเลขนะครับที่เติบโตดีๆนะครับสินค้านะครับที่เติบโตดีๆในรอบนี้เนี่ย นะครับจริงๆแล้วมันต้องแบ่งส่วนในฝั่งของทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับกับแบ่งส่วนในฝั่งของตัวยางออกมานิดหนึ่งแล้วกันผมเฉพาะผมจะพูดเฉพาะ part ที่ที่มันเกี่ยวข้องกับตัวตัวตลาดหุ้นนะครับเอายางก่อนนะครับยางเนี่ยถือว่าส่งออกมาเนี่ยเติบโตค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับโดยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเปิดเผยว่าเดือนธันวาคมนะครับตัวเลขส่งออกยางธรรมชาติสูงถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ month on month ที่ระดับประมาณ สี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา โดยมูลค่าการส่งออกยางแท่งเนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นเมื่อกี้คือยางธรรมชาตินะแต่ถ้าเป็นยางแท่งเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเราดูทรงแล้วนะครับก็ต้องบอกก่อนนะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาราคาตัวยางเนี่ยถูกกดดันถูกกดดันลงมาจากเรื่องของการ delay อี ยู ดี อาร์ นะแต่ว่ามันมันก็สะท้อนภาพไปในหลายๆส่วนแล้วนะแต่เรามองว่าเฮ้ยมันอาจจะกลับมาเล่นได้ในระยะสั้นๆถ้าแบบนี้เนี่ยงบการเงินใน คิว สี่ อย่างตัวศรีตรังเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะลุ้นในเรื่องของ year on year เขาโตอยู่แล้วนะแต่แล้วก็ลุ้นในเรื่องของการเติบโตในระดับกรอบประมาณสักพันล้านได้นะครับ นะครับประมาณสักเก้าร้อยถึง หนึ่งพัน ล้านได้นะเพราะว่าถ้าเราดูทรงเนี่ยนะครับหุ้นของตัวยางที่อยู่ในลักษณะของการกลางน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะบล็อกกับเรื่องของการส่งออกเพราะว่าส่วนใหญ่คือมันเป็นบริษัทนี้แหละที่ศรีตรังนี่แหละที่มันเป็นส่งผลต่อเรื่องของการส่งออกของประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแล้วก็ที่สำคัญเลยคือราคาส่งออกเฉลี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q อยู่ที่ประมาณสัก สองจุดหนึ่ง เหรียญต่อกิโลด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าเอ้ยมันก็อาจจะทำให้หลายๆอ่าแล้วก็ตอนแล้วก็โทษทีนะก็ตอนนี้ราคายางเนี่ยก็ยืนด้วยนะ นะฮะตอนนี้ราคายางเนี่ยนะครับก็ขึ้นมายืนบริเวณประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะสำหรับตัวไซคอม นะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเคยขึ้นไปประมาณสัก สองร้อยสิบ แล้วก็กดดิ่งลงไปทีเดียวเลยลงลงไปทีเดียวเลยปลายปีที่ผ่านมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต่ตอนนี้ต้นปีวิ่งขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหุ้นอย่างตัวศรีตรังนะครับที่ตอนนี้เนี่ยราคาถูกกดดันลงมาเนี่ยอาจจะเริ่มกลับมาฟื้นและเริ่มกลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่คือเป็นประเด็นที่อยากฝากทุกคนติดตามไว้ว่าราคาหุ้นนะครับกดดันลงมานะครับจนตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมดู valuation นิดนึง นะครับ กดดัน valuation ลงมาตอนนี้ พี อี อยู่บริเวณประมาณ เจ็ดถึงแปด เท่านะ ตอนนี้นะครับณราคาบริเวณประมาณ สิบหก บาทเนี่ยนะครับกด valuation ของ พี อี ลงมาเหลือบริเวณประมาณ เจ็ดถึงแปด เท่านะครับที่สำคัญเลยคือ dividend yield หกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรามองว่าเอ่อจริงๆคือเรามีการปรับประมาณการลงไปก่อนหน้านั้นแล้วนะ นะครับหลังจากที่เรามีการ delay เรื่องของ อี ยู ดี อาร์ ออกไปนะครับเอ่อถ้าดูจากบทวิเคราะห์ล่าสุดของเราเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราปรับกำไรปีปีนี้เนี่ยสองพันยี่สิบห้าเนี่ยลงไปประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะจาก สี่พัน ล้านเนี่ยลงไปเหลือประมาณสัก สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันสองร้อย แต่ไอราคา สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันสองร้อย เนี่ยคิดบน อี พี เอส ตอนนี้ออกมาเนี่ยมันก็ยังอยู่ในกรอบ อี พี เอส บริเวณประมาณ สอง เท่าอยู่ดี ราคามันอยู่ประมาณ สิบหก ก็คือ พี อี มันเหลือ แปด ปันผล หก นะแต่ถ้าเราดูทรงแล้วเนี่ยกำไรในเรื่องของตัว คิว สี่ เนี่ยผมเชื่อว่าไม่แย่นะตอนแรกทุกคนกังวลว่าเฮ้ยการรับรู้รายได้ของ อี ยู ดี อาร์ ที่มันหายไปกับเอ่อ earning มันจะแย่ไหมนะครับดูทรงอย่างเงี้ยผมว่าไม่แย่แล้วก็เผลอๆเนี่ย อาจจะลุ้นทำ core operation ในเชิงของ Q on Q ที่โตได้นะนะ คิว สาม เนี่ยอยู่ประมาณพันล้าน คิว สี่ ผมว่าใกล้เคียงกับ คิว สาม อะเอางี้ดีกว่า นะครับก็เลยมองว่าเอ้ยหุ้นตัวที่กดดันลงมาเยอะๆนะครับจาก ยี่สิบห้า บาทลงไปเหลือ สิบหก บาทเนี่ยนะครับก็เปิดโอกาสในการทยอยสะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเก็งกำไรในเรื่องของตัว งบการเงินนะครับ ประเด็นถัดมานะครับเรามาดูกันที่ในฝั่งของตัวอิเล็กทรอนิกส์กันบ้างดีกว่านะครับแต่ว่าในฝั่งของการส่งออกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยรอบนี้ไม่ได้ดีครบทุกตัว นะครับบาง segment ยังดูดีอยู่นะแต่บาง segment เริ่มมีการอ่อนตัวนะครับ นะดูจากในฝั่งของตัวส่งออกในรอบนี้ในของของของฝั่งของตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ต้องบอกว่าถ้านับในแง่ของภาพรวมก่อน นะครับส่งออกอิเล็กทรอนิกส์ในเดือนธันวาคมนะครับอยู่ที่บริเวณประมาณเอ่อ สี่พัน สี่จุดเจ็ด พันล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาถือว่าบวกขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็บวกขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับซึ่งถ้าเราลงไปดูในรายละเอียดเนี่ยอย่างชาร์ตที่เราโชว์มาเนี่ยนะครับก็คือแต่ละ segment นะครับใน segment ของตัว พี ซี บี นะครับก็ ใช้คำว่า เติบโต year on year เล็กน้อยนะครับแต่ว่าในเชิงของตัว month on month เนี่ยลบลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Circuit เนี่ยนะครับ Export เนี่ยลบลงไปประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเนื่องจากเข้าสู่เทศกาลของตัว high season นะนะแต่ว่าที่สำคัญเลยคือตัว Semiconductor ครับอันนี้ลงแรงนะคืออย่างนี้ก่อนในเดือนธันวาเนี่ยถ้าคุณเห็นมันมีมันมีวันหยุดสัปดาห์สุดท้ายส่วนใหญ่คนมันไม่ค่อยนับกันเนาะเพราะว่าฝั่งเขาก็หยุดไปตั้งแต่ช่วงกลางเดือนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขในเชิงของเอ่ ในเชิงของ month on month drop เนี่ยอย่าเพิ่งยังไม่ยังไม่ต้องแปลกใจนะครับ แต่ว่าในรอบนี้นะครับตัว export ของ semiconductor เนี่ยมันหดตัวลงไป เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับเอ่อซึ่งถ้าเราลงมาดูในรายละเอียดแล้วก็ดูในไส้ในเนี่ยแล้วก็ตีความมาที่หุ้นเนี่ยผมมองว่าอาจจะส่งสัญญาณลบแบบอ่อนๆสำหรับตัว ฮาน่านะ นะครับแต่ว่าบวกแบบอ่อนๆสำหรับตัว Delta กับตัว เค ซี อี นะครับบวกแบบอ่อนๆสำหรับ Delta กับ เค ซี อี เพราะฉะนั้นเนี่ยในรอบนี้ถ้าดูจากตัวเลขของการส่งออกนะนะครับก็ดูเหมือนในฝั่งของตัว segment ของตัว ฮาน่า เนี่ยน่าจะตอบรับในเชิงลบนะครับส่วน เค ซี อี กับ Delta เนี่ยน่าจะตอบรับในเชิงบวกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกล่าวโดยสรุปนะครับในฝั่งของตัว paper ตัว Export ในรอบนี้เนี่ยนะครับนั่นก็คือตัวเลขส่งออกของบ้านเรายังเติบโตค่อนข้างแข็งแกร่ง นะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเรายังคาดการส่งออกของเรานะครับอาจจะโตต่ำจากปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วปิดปีไปที่ ห้าจุดสี่ ปีนี้เนี่ยเราทำไว้ สองจุดห้า นะแต่ก็ต้องโน้ตไว้นิดนึงนะครับว่าถ้าเรื่องของสงครามการค้าไม่ได้รุนแรง Export ของเรามี upside ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ความหมายคือ range อยู่ระหว่าง สองจุดห้า ถึง สาม นะสำหรับตัว Export นะครับก็ผมยังคิดว่าในฝั่งของตัวยางน่าจะยังเป็นอ่าอ่าอ่า อ่า positive catalyst นะเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปเลยดูจากตัวเลขส่งออกนะครับศรีตรัง Delta เค ซี อี นะครับส่วน ฮาน่า อาบิโก้รถยนต์สมบูรณ์แอดวานซ์รถยนต์ส่งออกอาหาร ไอ ที ซี ที ยู อาเซียนยังดูเหนื่อยอยู่ นะครับยังดูเหนื่อยอยู่นะครับก็สรุปภาพรวมส่งออกคร่าวๆมาประมาณนี้แล้วกันนะครับ